อาหารอีสานบ้านเฮา
หากินยากเด้อพี่น้องเนี่ยตำบักเม่าเป็นไง โอ้ เป็นไงแซ่บบ่
หัวนี่เป็นไง มานี่
เด็ดๆ ใส่ปลาแดกเนาะ
อย่าท่ายฉันดิ
อย่าท่ายฉันดิ นี่พี่น้อง
ว่าหลัง
อ๋อ จักหน่อยนะนี่ เสิร์ฟ เสิร์ฟ บักเม่าดินี่ ตำบักเม่าเสิร์ฟจังซี่
ต๋อง Channel
ต๋อง Channel ป้าเพลินนะครับ บ้านแดง บ้านฟ้า เพจต๋อง Channel ฝากติดตามนี่ ตำบักเม่านี่ กินแล้วเป็นไง
แซ่บ
แซ่บๆ เอาพอ จักหน่อยบ่ อันนี้พอแป๊กกันนี่
น้องของไหน
มาเฮ็ดนาดิ มื้อนี้มาเฮ็ดนา ไปเถียงนาครับ อยู่ทุ่งอยู่ท่า
เยี่ยม
เยี่ยม โอ้ เดี๋ยวตามเสิร์ฟ เสิร์ฟบักเม่าถึงที่ คอนเทนต์ อันนี้เสี่ยสู้นี่ มา มานี่ ว่าเป็นไง อยู่บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮานี่
ได้ตัวนี้ได้
อันนี้อยู่ที่กัดนี้เลยตัวนี้
กินตำบักเม่า แซ่บบ่ครับ
นี่แหละ ได้ที่เลย
เบิ่งทรงจากหน้าตาแล้ว คือมันแซ่บแท้ ปวดแล้วเนาะ
นี่คือหลัง
สะดุ้งเลยครับ ไผอยากนี่ เบิ่งกำลังมาเฮ็ดเถียงนาเด้อนี่
เดี๋ยว
อยู่ทุ่งอยู่ท่า
ข้าวคือนั่นคืออยู่เครื่องหนึ่งเนาะ
เถียงนา เถียงนา นี่
ข้าวขึ้นไป
มาซอยกัน
เออ
ไปเถียงนา
ข้าวหมดที่เส้นดอก
โอ้ย อันนี้สร้างซี่นี่ สร้างซี่ สร้างซี่
บอกใกล้บึ้งหมดแหละ
โอ้ พี่น้อง บรรยากาศ
ข้าวนี่เลย
พี่เห็นบ่นี่ เห็นกับบรรยากาศทุ่งนา มีบัก พูดนะ บรรยากาศดีบ่ครับ มีเปลนอนสบายสบาย เดี๋ยว กินบักเม่า บรรยากาศดีดีพี่น้อง อยู่ทุ่งนาบ้านเฮาเนี่ย โอ้ เวลาครับ มาเด้อกินบักเม่า ตำบักเม่าแซ่บ มาครับ มา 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 พี่น้องมา ตำบักเม่าเด้อครับเด้อ